อันนี้คือบ้านคนจนนะครับมาแจกข้าวนะครับผมนั่งดูแล้วกันนะครับ
เนี่ย
เข้ามาจริงโอ้โหนี่จน ดูนะครับดูบรรยากาศบ้านนะครับผม นะก็มาแจกข้าวนะครับนะตอนนี้ก็คือมาแจกข้าวนะครับผม มาแจกข้าว
คนที่
เราจอข้างหลังเลยนะเดี๋ยวมาแจกข้าวนะนี่เพิ่มถือก็ได้ กดแล้วล่ะ
ติดเตียงติดเตียง
ไปได้อาจารย์เขาถือไปให้
เดี๋ยวอาจารย์
ถือให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกี่คนครับบ้านอยู่กี่คน
เนี่ยอยู่เนี่ยน้าอยู่กี่คนของน้ากี่ครอบครัว สอง
มีคน
รวมที่นี่เลยนะ
มีทั้งหมดกี่คนนะครับ สามครอบครัวจ้ะสามคนกี่คนสามคนกี่คน
อาจารย์จะไม่ตัดอีก
ครัวก็แจกสี่ชุด
สี่ชุดอะไร
เดี๋ยวให้อาจารย์เอาไปให้ยายชุดหนึ่งอาจารย์ขุนกวีที่อยู่บ้านตรงไทยฝั่งนู้น
เจริญเจริญจ้ะ
อาจารย์ขุนกวีที่ บ้านตรงไทยอ่ะบ้านตรงไทยตรงซอยบ้านโกงอ่ะ ที่เปิดใหม่อ่ะที่
คนแถวนี้ไม่ค่อยรู้จักผมหรอก
เนี่ยแหละเขาจะรู้จักกับข่าวนี้แหละอาจารย์
ผมไม่ค่อยรู้จักผมเท่าไหร่
เนี่ย
คือผมส่วนใหญ่แจกนะสำนักไม่ค่อยเดินแจกนะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้
เอาแบบที่แบบ
อันไหนนะคนไหนนะ ได้มา
อาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์ไปยื่นให้คนแก่ที่นอน
ไปอาจารย์ไปดูอาจารย์เลย
เดี๋ยวอาจารย์เดินตามไป เดี๋ยว
รอเดี๋ยว
เอาเหรอ ครับผม อายุเท่าไหร่แล้วนี่
87แล้วจ้ะ
โอ้แข็งแรงนะไหวเปล่านั่งเลย ยังมีอีกใช่ไหมเดี๋ยวมีอีกชุดไหมจะหยิบให้
ใส่แม็กอยู่ไหนก็ไม่รู้
ครับผมไม่ต้องให้ผมโอเคขอบคุณมากครับยายนะเอาไปกินแล้วกันนะ
เอานี้ใส่
ช่วยเลย
เดี๋ยว
มีอีกไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่าย เดี๋ยว
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยังมีอีกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอามาแจก ได้ผมไปแจกให้ ได้ไม่เป็นไรผมจะให้แจกให้
ไปเลย
ได้ยังครับนะ
ยังเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปข้างหน้าหน่อยนะอาจารย์แล้วเดี๋ยวไปบ้านไอ้ที่ว่า
พาเลยผมไม่รู้บางทีผมไม่ค่อยรู้หรอก
พี่พาได้เลย
ไอ้หน่อยมันเป็นโรคอยู่
เนี่ยแจกป้าก่อน
ไม่ได้โรคนี่นะ
ได้ครับโอเค ครับผม เอา เหลือกัน
รักคนแก่จะได้บุญ
อย่างน้อยแจกข้าวได้กินแน่นอนเนี่ย ไหนนะมีคนไหนอีกครับผม โอ้โห โอ้ ครับผม โอ้เป็นเอาพึกเหรอ ชาซีกหนึ่งเนาะอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางให้นะอยู่ไหนเลยผมวางให้ วางนี่นะ เห็นไหม โอเค นะ ครับผมเดี๋ยวจะแจกบ่อยๆแล้วกัน รู้แหล่งแล้วตอนแรกไม่รู้แหล่งเลย เพิ่งย้ายมาอยู่นี่
บรรยากาศนะ
บรรยากาศนะ เดี๋ยวคือย้ายจริงๆอย่างเงี้ยครับคือผมชอบทำบุญอย่างนี้นะผมชอบทำบุญแบบนี้มากกว่าผมทำบุญกับพระนะ ทำบุญอย่างนี้ผมว่าได้บุญเต็มๆอ่ะ
ดูเสื้ออาจารย์นะครับขาดด้วยครับเสื้ออาจารย์อ่ะ
ได้แล้ว